พบกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะมีลูกค้านะคะที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลกันขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มาเลือกศัลยกรรมโครงหน้า ซึ่งสำหรับท่านนี้นะคะจะเป็นคุณซาร่าคุณซาร่านะคะ เดินทางมาจากต่างประเทศเราเรียกว่าศัลยกรรม Facial Feminization Surgery ศัลยกรรมนี้ก็จะมีนะคะ ตั้งแต่ยุบโหนกแก้มตัดกรามกรอกราม วีไลน์และแก้ไขคาง ซึ่งก่อนหน้านี้คุณซาร่าเธอนะคะ เคยทำคางที่อื่นมาแล้วคุณซาร่าก็เลยตัดสินใจว่าเลือกมาที่โรงพยาบาลเอเชีย และดูแลโดยอาจารย์ธนงศักดิ์มือหนึ่งของเรานั่นเองเดี๋ยวขออนุญาตหมุนกล้องนะคะปึ๊บสวัสดีค่ะ แล้วก็ผอสาวสวยของเรานะคะ คุณวันดีนะคะ คุณซาร่าเนี่ยเลือกโรงพยาบาลเอเชียในการศัลยกรรมใช่ไหมคะอันนี้คือครั้งแรกของเธอเลยไหมคะ
No, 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 no.
No อ่าก็คือเคยเคยศัลยกรรมมานะคะ แล้วก็มันไม่ค่อยโอเคเนาะบางท่านก็จะเห็นอุ้ยทำไมหน้าเปลี่ยนไปนี่นะคะ หน้าเดิมเนาะอ่าก็คือเขาบอกเขาไม่ชอบโหนกแก้มตรงนี้นะคะ ไล่มาตรงนี้เนาะก็คือตรงตัดกรามกอกรามตรงนี้นะคะ และยังไม่จบแค่นั้นคุณผู้ชม มีภาพเงยหน้าไหมคะ คุณผู้ช่วยขาอ่าอันนี้ก็จะเป็นมุมคะนี่เลยค่ะ เธอไม่ชอบนี่เอา don't like this เนาะอ่า no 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 นะคะ
เขาไปทำที่อิหร่านมาแล้วที่อิหร่านทำให้เขาใบหน้าเสียหายมาก
อ๋อ
และทีนี้ก็เอ่อมาพบอาจารย์ธนงศักดิ์
ค่ะเขาอยากขอบคุณอาจารย์ธนงศักดิ์ด้วยก้นบึ้งของหัวใจนะคะ ในการที่แบบช่วยชีวิตคือช่วยเหลือเขาในมุมนี้แล้วก็เปลี่ยนแปลง คือให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงแล้วคือ การที่เลือกที่นี่เขาบอกเลยว่ามันไม่ผิดมากแล้วคือเขาหาข้อมูลอยู่พักใหญ่นะคะ จนแบบมาเจอที่นี่ที่นี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทาง และโรงพยาบาลเอเชียที่เป็น SoYoung ของเราเนี้ยเราก็จะได้ เจ ซี ไอ ด้วย เพราะฉะนั้นคืออาจารย์ธนงศักดิ์จะเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ที่เป็นจดสิทธิบัตรเรียบร้อยเอกสิทธิ์ Tcustomized เพราะฉะนั้นคุณซาร่าของเธอยังไงหน้าเธอเปลี่ยนแน่นอน สอบถามซักข้อมูลมาได้เลยที่โรงพยาบาลเอเชียแล้วก็ทักที่แฟนเพจวันนี้ วันนี้สำหรับขอบคุณมากการติดตามนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ bye bye thank you very much ซาร่า yes ขอบคุณค่ะคุณวันดี